เครื่องอุปโภคบริโภคที่นักศึกษาและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้ร่วมแรงร่วมใจกันบรรจุใส่กล่องไปรษณีย์คือของขวัญปีใหม่ที่ทุกคนอยากจะส่งมอบให้กับทหารที่เสียสละความสุขส่วนตนในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องรักษาอธิปไตยใน3จังหวัดภาคใต้ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและรักษาความมั่นคงให้กับประเทศชาติในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้
ปัญหาชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาสำคัญ แล้วก็มีความละเอียดอ่อนมากในเชิงยุทธศาสตร์ เราก็เลยคิดว่าเราจะช่วย ทหารที่เขาดูแลภาคใต้อยู่ได้ยังไง เนื่องจากว่าเราเข้าใจว่าเขาคงลำบาก แล้วตอนนี้ปัญหาอุทกภัยภาคใต้ด้วย ยิ่งทำให้เขาลำบากมากยิ่งขึ้น ในฐานะที่เขาอยู่ทางใต้ เขามีความทุกข์ แล้วเขาทำให้เรามีความสุข นั้นเรามีความสุขอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องเจือจานเขาส่งความสุขไปให้เขา
สิ่งของที่เป็นที่ต้องการของทหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารแห้งและเครื่องนุ่งห่ม อาทิถุงเท้า ชุดชั้นในและเสื้อยืด แต่หากใครที่พลาดโอกาสในการร่วมส่งความสุขให้ทหาร 3 จังหวัดภาคใต้ครั้งนี้ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็ยังมีกิจกรรมนี้อีก 2 ครั้ง ในเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ โดยสามารถบริจาคสิ่งของได้กับทางมหาวิทยาลัยโดยตรง
โครงการนี้จริงๆแล้ววันนี้มันเป็นแค่วันเริ่มของโครงการนะครับ ยังมีโครงการนี้ที่ต้องดำเนินการอีกสัก2ครั้ง ในเดือนมกราและกุมภาซึ่งคาดว่า เราจะระดม ทรัพยากรได้มากกว่านี้ แล้วก็ได้ส่งไปทางใต้ให้พี่น้องทหารหาญพวกเราเนี่ยเขาได้กินได้ใช้เผื่อแผ่ความสุขไปให้เขาในเทศกาลปีใหม่นี้ครับ
เทศกาลปีใหม่นี้คงไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการร่วมส่งความรักเพื่อตอบแทนความดี ความเสียสละที่เหล่าทหารกล้าทุกนายได้เสียสละให้ประชาชนชาวไทยทุกคนได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขบนพื้นแผ่นดินไทย ฉัตรชัยช้างกระทัดถ่ายภาพ ภาวินีแสวงสุข ข่าว5หน้า1 รายงาน